ครับผมอันนี้ก็เป็นทางเข้า น้ำตกนะครับ อนุสรณ์ทางรถไฟสายไทยพม่านะฮะเราเดินไปทางนี้กัน ครับผมได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนเลยฮะเสียงทางชัดเจนเลย
โอ้ย เนี่ยกินแค่นี้ก็เสียแล้ว
เนี่ยที่มาของน้ำตกนะฮะเห็นท่อไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
เอาเยี่ยมแน่เลยว่ะ
น้ำตกครับผมสวยงามนะฮะ พื้นไหมเขียวขจีเลยเป็นมอสนะฮะ
ไปข้างล่างแตกต่างแตก
มอสเขียวแถวนี้น่าชื้นน่าดูนะ ระวังลื่นนะครับ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกมาแต่ไกลเลยนะฮะ เดินดูว่ามีอะไร
ทางซ้ายมือเป็นอะไรครับเชฟ
ซ้ายมือเป็นเจตนารมณ์
อ๋อสวนสันติ
ส่วนสันติ เวลี่ดันลอปนะฮะ ก็เป็นสถานสำหรับครอบครัวของคุณวรรณโชคนะฮะและคุณภูเตยเนี่ยที่สร้างขึ้นโดยคำนึงถึง
อ๋อ
มนุษย์และคนละโลกนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไปว่าใครอยากอ่านก็อ่านเอานะครับผมถ่ายอินเสิร์ตให้ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร เจอ
แวรี่ดันล็อก
ชึบชึบอ๋อนี่เป็นของคุณ เซอร์เอ็ดเวิร์ดแวรี่ดันลอปนะฮะ ผม น่าจะเป็นชาวอังกฤษนะหรือชาวอะไรวะ
ความทรงจำของฉัน เป็นเพื่อนที่ดี
นี่ฮะใครอ่านอ่านเอานะครับผมไปต่อฮะไปกันต่อ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติของ ใครเอ่ย นะฮะ ก็จะเป็นประวัติของบุคคลที่เขาน่าจะสร้างที่นี่ขึ้นมานะฮะ สร้างบริเวณนี้ขึ้นมานั่นเอง ตลอดเวลาอันยาวนานของมิตรภาพระหว่างเวลี่ดันลอปกับครอบครัววรรณโชคนะฮะ เขาก็น่าจะเป็นสองครอบครัวที่เขามาช่วยกันสร้างที่นี่นะครับผมว่า
เหมือนที่ที่เขาเป็นของ ครอบครัวมันจบก่อน
วรรณโชคแล้วก็คุณดันลอปเนี่ยเวลี่ดันลอปจะเข้ามา
ประมาณนี้นะ
นะครับ
อ่าโอเค
ให้ความเก่านึกถึงความเก่าเหมือนบ้านคุณยายสมัยก่อนนะ มีความเก่าความไม้ๆนะ ผมก็มีของหลากหลายเยอะแยะนะฮะ มีเหรียญด้วยเหรียญก็จะเป็นเหรียญกล้า แล้วก็มีเงินในสมัยก่อนด้วยนะครับผม
นี่เป็นเหรียญนี่
นี่ภาพเก่า
เก็บเหรียญเป็นเหรียญนะ น่าจะเป็นอย่างสอง
อืม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วฮะ
ใช่ครับ
จากสถานเอกอัครราชทูตนะฮะเป็นเอกสารจาก ทูตนั่นเอง ไปกันต่อครับ
ที่นี้เหมือนเขาเป็น คนที่คอยช่วยเหลือคนในยามสงคราม
น่าใช่น่าจะเป็นคนที่เขาช่วยเหลือยามสงครามนะครับผม น่าเป็นช่วง อันนี้เป็นใครเอ่ยไม่รู้
เจ้าของ
อะไรเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ อันนี้คือธงประเทศอาจารย์
นิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียนี่หว่า ออสเตรเลีย
อะไรเป็นออสป่ะ น่าเหมือนออสมากกว่า จะออสเตรเลียนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเดิน ทางกันต่อนะฮะ